ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมยืมซองพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็มีตั้งค่าตัวใหม่อีกแล้วนะครับก็เป็นทางด้านของตั้งค่า ห้าพัน บาทอีกแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้ตั้งค่าเด็ดๆมาอีกแล้วนะครับและเป็นตั้งค่าคนดังด้วยนะครับเนาะและเป็นของในไทยด้วยนะครับสำหรับตั้งค่าคนนี้นะครับเนาะเอาเป็นว่าพี่จะไม่ขอแจ้งชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่าเผื่อตั้งค่าไม่ดีทุกคนอาจจะไปด่าเขาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเอาเป็นว่าตั้งค่าดีก็บอกมาได้นะครับเดี๋ยวพี่จะไปบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะว่าเออตั้งค่าของพี่เขาดีอะไรประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าของคนดังแน่นอนนะครับและอยู่ในประเทศเราด้วยนะครับเนาะก็เป็นของประเทศไทยที่แบบว่าทุกคนน่าจะรู้ถ้าพี่พูดไปนะครับเนาะแต่เอาเป็นว่าปิดไว้ดีกว่านะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่พูดถึงเรื่องการแจกเพชรนะครับทุกคนก็คือวันอาทิตย์นะครับเนาะจะมีการแจกเพชรฉลองครบรอบ ห้าแสน ผู้ติดตามนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรนะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีการแจกเพชร ห้าพัน บวกขึ้นแน่นอนนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเตรียมตัวแล้วกันนะครับวันอาทิตย์เป็นคลิปตอนเช้านะครับเนาะอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าขอแจ้งล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันอาทิตย์เจอกันแน่นอนนะครับเนาะสำหรับการแจกเพชรนะครับเนาะแต่คลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับเป็นลิสต์ส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์หน่อยละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการรับเพชรแบบฟรีๆจากพี่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนมาทุกคนเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับอันแรกก็ใส่ไปได้เลยนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองแล้วก็อันแรกนะครับพี่จะเริ่มจากมองรอบนะครับมองรอบนะครับให้เราใส่อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะใส่แบบนี้ได้เลยนะครับรับประกันนะครับเนาะว่าออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับอันแรกนะครับเพราะว่าเขาบอกมาประมาณนี้นะครับว่าตั้งค่าตัวนี้เขาห่วงมากๆด้วยนะครับเนาะปกติไม่แจกให้ใครเลยนะครับเนาะแต่วันนี้พี่ไปซื้อเอาเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ากล้อง red dot ทุกคนต้องเข้าใจนะครับเนาะว่ามันมีคำสั่งยังไงนะครับก็คือเอาไว้ปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงนะครับหรือว่าใช้ในการดึงหัวนะครับเนาะสำหรับมองรอบนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นกล้อง red dot นะครับสำหรับกล้อง red dot นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะกล้อง red dot ก็เป็นกล้องที่แบบว่าติดมากับปืนตอนแรกนะครับเนาะกระโดดลงไปแล้วได้เลยนะครับและดึงหัวกันเลยนะครับเรียกว่ากล้อง red dot นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอันนี้นะครับเป็นกล้อง red dot นะครับเนาะก็ต้องตั้งประมาณนี้นะครับเนาะใช้ไว้ดึง one shot อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคำสั่งของกล้อง red dot นะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองนะครับก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับเนาะหรือว่าหนึ่ง ร้อยสามสิบเก้า ประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับเมื่อหลุดจากกล้อง red dot ไปแล้วนะครับ scope คูณสองหรือว่าปืนปืนนั้นไซส์แค่ scope คูณสองนะครับเนาะเราก็จะแบบว่าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะเพื่อให้มันเข้ามาช่วยเรานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเข้าหัวดีแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทุกคนเออเอาไปตั้งได้เลยนะครับเนาะต่อมาก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับ scope คูณสี่นะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า scope คูณสองอยู่ที่สามสิบเก้านะครับเนาะอัน scope คูณสี่ก็อยู่ที่สามสิบแปดนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยประมาณนี้นะครับเนาะหนึ่งร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้นะครับเนาะในส่วนของ scope คูณสี่หรือว่าไม่รู้จะตั้งเท่าไหร่ตั้งประมาณนี้เลยนะครับเนาะเข้าหัวดีแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับก่อนที่จะแบบว่ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและต่อมาก็จะเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับเนาะว่าลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเข้าหัวดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน และหลายคนถามพี่มานะครับเนาะว่าถ้าเราตั้งลำกล้อง sniper เราจะได้ดึงหัวไหมนะครับก็คือเกมเกมนั้นเรากระโดดไปได้ sniper ก็ต้องได้เล่นก่อนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับทุกคนก็คือมุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เท่านั้นนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับเนาะแนะนำให้เปิดแล้วกันนะครับพี่อยากให้ทุกคนเปิดนะครับเพราะว่าเวลาเราเปิดนะครับเนาะก็คือพี่เปิดทีไรพี่จะดึงหัวดีทุกทีเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับต่อมาไปที่การควบคุมกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับเนาะก็แนะนำให้ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับเนาะเปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีเยอะนะครับเนาะทุกคนก็สามารถค่อยๆดูวิดีโอพี่ไปได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเลื่อนให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะพี่จัดการให้แล้วกันนะครับหรือว่าทำการเลื่อนให้ดูประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าการควบคุมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เลื่อนให้นะครับเนาะก็สามารถดูได้นะครับเนาะค่อยๆดูก็ได้นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรมที่โคตรจะดีเลยนะครับทุกคนหรือว่าตั้งค่าที่โคตรดีเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือ สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบเก้า นะครับเนาะหลายคนคงสงสัยนะครับเนาะก็คือแบบว่ามือถือหน้าจอเล็ก สี่สิบเก้า นะครับรุ่นที่ผลิตออกมาปัจจุบันหรือว่าที่ทุกคนเล่นอยู่นะครับเนาะให้ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เล่นใน iPad หรือว่าในคอมนะครับตั้งอยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับเนาะก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งประมาณนี้และการขีดลูกศรสีแดงนะครับไม่ใช่ว่าขีดไว้เพื่ออะไรนะครับเนาะตำแหน่งการวางปุ่มนะครับก็วางประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับกราฟิกแนะนำง่ายๆแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกราฟิกนะครับก็คือ ราบลื่นสำหรับมือถือไม่แรงนะครับราบลื่นและมาตรฐานสำหรับมือถือกลางๆนะครับเนาะส่วนมือถือแรงตั้งไปได้เลยนะครับระดับ max ระดับ pro ปิดแค่เงาพอนะครับเนาะและมี ดี พี ไอ เพิ่มเติมนะครับทุกคนสำหรับ ดี พี ไอ นะครับเนาะก็คือตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะแต่ถ้าไม่อยากตั้งก็ได้นะครับส่วน Android สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและผล test ออกมาเป็นยังไงนะครับทุกคนสำหรับผล test ออกมานะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็เข้าหัวดีแน่นอนนะครับเนาะสามารถหนึ่งหนึ่งได้ทัวร์นาเมนต์ได้นะครับเนาะหรือว่าลง rank ซี ซี ได้หมาป่าเดียวดายได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าที่แบบว่าโคตรโหดเลยนะครับเนาะก็คือโหดแบบว่ากระโดดยิงเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่นะครับที่แบบว่ายังไม่ได้นะครับเนาะก็คือแบบว่ากดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้จะมีการแจกเพชรจัดหนักจัดเต็มแน่นอนในวันอาทิตย์นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแจ้งล่วงหน้าแล้วกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย